สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับร้าน BoboRadioShop เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ คลิปนี้เราก็จะมา บอกวิธีการโปรแกรม MOTOROLA MOF สองสามศูนย์ นะครับ ตัวนี้ MOTOROLA MOF สองสามศูนย์ จะเป็นตัวนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นตัวนี้เลย นี่นะครับ MOTOROLA MOF สองสามศูนย์ นะครับ นี่นะครับ พอดีเพื่อนสมาชิกเอามาให้โปรแกรมให้นะครับ ก็เลยจะได้รีวิวให้ชมให้ทุกท่านได้ชมพอดีนะครับ นี่นะครับ MOF สองสามศูนย์ นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เลย นะครับ วิธีการก็ ใช้สายโปรแกรม ที่ทางร้าน จำหน่ายเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวจะ รีวิวให้ดูก่อนนะ สายโปรแกรมก็จะประกอบไปด้วยตัวสายโปรแกรมนะครับ นี่นะครับ ตัวสายโปรแกรม สำหรับ MOF สองสามศูนย์ นะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะมี list box list box ตัวนี้เป็น list box แบบ ดัดแปลงมาแล้วจากโรงงานที่ทางร้านไปดีลมานะครับ ตัวนี้หรือจะใช้ list box ของ โมโตทั่วไปที่ใช้กันก็ได้ครับผม นี่นะครับ ตัวนี้จะเป็น list box ตัว ที่เสียบเสียบผ่าน ยู เอส บี ตัวนี้ได้เลย คือหมายถึงว่าเอาตัวนี้ เป็นไฟเลี้ยงนะครับ ไฟเลี้ยงไม่ใช่ตัวสายสัญญาณนะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟเลี้ยงเฉยๆนะครับ ตัวนี้หรือถ้าท่านใดมี พอร์ต RS สองสามสอง อยู่แล้วก็ไม่ต้องไม่ต้องใส่สายแปลงก็ได้นะครับ ตัวนี้ ไม่จำเป็นต้องใส่สายแปลงนะครับ แต่ตัวนี้คือเราจะใส่สายแปลงเข้าไปด้วยนะ นี่นะครับ เราจะใส่สายแปลงแบบนี้เข้าไปด้วย แล้วก็เสียบสายตัวนี้เข้า ช่องเสียบ ยู เอส บี ทั่วไปนะครับ หรือว่าเป็น power bank ก็ได้ ห้า โวลต์นะครับ เสียบตัวนี้เข้าไป แล้วก็เสียบสายตัวนี้ต่อนะครับ ดูให้ตรงกันนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ วันนี้เราจะรีวิวอยู่ที่เป็น Windows สิบเอ็ด Pro เหมือนเดิมนะครับ เราจะทำให้ดูว่าสามารถโปรแกรมได้จริงนะครับผม ประมาณนี้ ส่วนตัวสายตัวนี้ สายตัวนี้ก็จะเสียบเข้าตรงวิทยุนะครับ เสียบเข้าตรงวิทยุ นะครับ นี่นะครับ เสียบตรงวิทยุตรงนี้นะครับ เสียบเข้าไปตรงนี้ พอดีทุลักทุเลนิดนึงนะครับ เสียบแบบนี้เลย ในส่วนตรงนี้แล้วก็จะ ส่วนตัวนี้แล้วก็ตัวสายแปลง ตัวสายแปลงนะครับ สายแปลงตัวนี้ เราก็จะเสียบเข้าคอมพิวเตอร์นะครับ คอมพิวเตอร์ทั้งสองตัวนะครับผม ตอนนี้เราก็เสียบทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ แบบนี้ แล้วก็เสียบเรียบร้อย เปิดเครื่องเรียบร้อยนะครับ นี่ครับให้ดูก็จะมีไฟแดงขึ้นแบบนี้ อันนี้คือพร้อมโปรแกรมนะครับเดี๋ยวเรามาโปรแกรมกันเลยไปเจอกันในคอมพิวเตอร์นะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่คอมพิวเตอร์แล้วนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ คอมพิวเตอร์มาแล้วเดี๋ยวนะครับ เรามาให้ดูกันก่อนว่าเป็น Windows สิบเอ็ด Pro นะครับ ตอนนี้เป็น Windows สิบเอ็ด Pro นะครับ หกสิบสี่ บิตนะครับนี่นะครับ Windows สิบเอ็ด Pro นะครับ ให้ดูเลย ทีนี้หลายๆคนก็จะใช้โปรแกรมของ เอ็ม ซี เอส สองพัน นะครับ เป็นโปรแกรม CPS นะครับ ซึ่งถ้าใน Windows สิบเอ็ด นี้จะอ่านโดยตรงเลยไม่ได้นะครับนี่นะครับ คอมพอร์ต หก แต่เรามา test ดู test ดูกันนะครับ เอ็ม ซี เอส สองพัน นะครับ แล้วก็มาที่ไฟล์ แล้วก็ read device เป็นคอม หก นะครับ กดเลยครับ นี่ครับ ก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ จะขึ้น error นะครับ ไม่คือจะใช้ไม่ได้เนาะ ทีนี้เราก็มาเจอวิธีแก้ปัญหาก็คือเหมือนเดิมครับ เราก็รันผ่าน วี เอ็ม นะครับ วี เอ็ม เป็นโปรแกรมจำลองของคอมพิวเตอร์อีกทีหนึ่งนะครับ กรณีนี้เราจะใช้ Windows XP นะครับ นี่ครับ เราใช้ Windows XP แบบนี้เลยนะครับ ขอลากแถบบันทึกแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ เราก็มาดูตรงเชื่อมต่อก่อนนะครับ ดูตรงเชื่อมต่อตัวนี้ก่อน ว่าสายโปรแกรมเราเชื่อมต่อหรือยังเข้ามาที่ Property Hardware Device Manager นะครับ ตรงนี้ยังไม่มานะครับ เราก็ต้องกดเชื่อมก่อนนะครับนะครับแป๊บนึงที่ไม่เห็นคำสั่งแป๊บนึงนะครับ นี่ครับ เราก็จะเชื่อมเข้าไปใน วี เอ็ม นะครับ ตอนนี้ก็จะอยู่ใน วี เอ็ม นะครับ จะเป็นโปรแกรม วี เอ็ม คือโปรแกรมจำลองนะครับสำหรับท่านใดที่ไม่ทราบเนาะ เราก็เข้ามามาดูที่ device นะครับ นี่ครับ เราอยู่ที่พอร์ตคอมสองนะครับ ตัวนี้สายโปรแกรมเราอยู่ที่พอร์ตคอมสองแล้วก็มาเลย เปิดโปรแกรมกันนะครับ เดี๋ยวมา test ของตัว เอ็ม ซี เอส ให้ดูก่อนนะครับ test ตัว เอ็ม ซี เอส ให้ดูก่อน เอ็ม ซี เอส สองพัน CPS นี่นะครับ แล้วก็มารอสักเล็กน้อย แล้วก็มากดไฟล์ read device แล้วก็คอมสองนะครับ กดได้เลยนะครับ ที่ไฟล์ device คอมสองกดโอเคครับ โอเคก็จะอ่านนิดนึง แล้วก็ตัวนี้ก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ เป็น ซี เอส คิว เหมือนเดิมนะครับ ก็จะขึ้นเหมือนเดิมเวลาอ่านนะครับ ก็จะขึ้นเหมือนที่ตอนปกติเวลาโปรแกรมเลยครับผม ก็จะขึ้นแบบนี้ก็รอสักเล็กน้อยนะครับกำลังอ่านอยู่เนาะ หน้าจอก็จะขึ้นตัวนาฬิกาทรายแบบนี้นะครับ อันนี้เราจะ test ให้ดูเลยว่าถ้าท่านใช้โปรแกรม เอ็ม ซี เอส สองพัน CPS ก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ อาจจะใช้เวลาสักเล็กน้อยนะ รอสักหน่อยนะครับ หน้าจอตัววิทยุก็จะขึ้นแบบนี้ แล้วก็จะขึ้นไปตรงนี้นะครับ นี่ครับขึ้น error แล้วก็หน้าจอตัววิทยุก็จะ กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ส่วนตรงหน้าจอก็จะขึ้น error สองห้าห้า แบบนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ขึ้น error แบบนี้คือจะใช้งานไม่ได้นะครับ ตัวนี้ เรา test มาแล้วคือใช้ไม่ได้ ทีนี้เราจะมีโปรแกรมอีกตัวหนึ่งเป็นตัว WOOKIE นะครับ เป็นตัวสำหรับวิทยุรุ่นเก่าๆจริงๆ จะใช้เป็นตัวนี้นะครับ เราก็มาเปิดตัวนี้ได้เลย นะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับที่เราใช้นะครับ ก็เอาเต็มจอแล้วกันนะครับ จะได้เห็นง่ายๆเนาะ มาถึงตรงนี้ปุ๊บเราก็มาดูที่ไฟล์ แล้วก็มาที่ Option นะครับ Option ก็มาดูของเราตอนนี้เราอยู่ที่ คอมสองนะครับ สายโปรแกรมเราอยู่ที่คอมสองเราก็กดเรียบร้อยครับ ทีนี้เรามากด read นะครับ กด read ไป หน้าจอก็จะขึ้นเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวให้ดู นี่นะครับ กด กด read แบบนี้นะครับ กดเลย แล้วก็จะอ่านนะครับ ตรงหน้าจอก็จะขึ้นเหมือนเดิมครับ ก็จะมีเปอร์เซ็นต์ขึ้นเหมือนกันคล้ายๆกันครับ นี่ครับ แค่นี้ เราก็ใช้ได้เลยครับผม ส่วนตัววิทยุก็จะ reset ขึ้นมาหน้าจอเหมือนเดิมครับ เสร็จแล้วทีนี้ เราก็อันนี้ก็ยุบออกไปนะครับ หลักๆก็จะ เดี๋ยวนะครับแป๊บนึง หลักๆที่เรา ที่เราทำก็จะจะมีเป็นตัวเดี๋ยวนะครับ ผมก็ลืม เดี๋ยวผมหาก่อน ไม่ได้ใช้เท่าไหร่ครับ นี่ครับ มี edit button นี่นะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นตรง ปุ่มหน้าเครื่องนะครับ ปุ่มหน้าเครื่องทุกทุกตัวที่เราจะ โปรแกรมได้ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็เลือกได้เลย เราจะโปรแกรมอะไร สมมุติว่า จะเอาปุ่ม Home ตรงนี้เราจะเลือกเป็นอะไรก็เลือกได้เลยครับ มีเยอะแยะเลยครับ เยอะมาก เยอะจริงๆนะครับ แล้วก็หลักๆเราก็จะมี edit personality setting นะครับ ตรงนี้ก็ไม่ได้ใช้ เอาเป็นนี่ครับ ช่องความถี่ครับ ง่ายๆ สั้นๆ ภาษาบ้านๆเราก็คือช่องความถี่นะครับ เราก็จะสามารถ โปรแกรมเพิ่มได้เลย กด insert สมมติอันนี้เราจะเพิ่ม insert แล้วก็กด ช่องห้านี่นะครับ ก็จะเพิ่มขึ้นมานี่ครับ เพิ่มขึ้นมา ก็แล้วแต่เราจะเลือกได้เลย สมมติว่าเราจะเปลี่ยนเป็นช่องอันนี้นะครับ หนึ่ง สี่ อันนี้เป็น สอง สี่ ห้า เราจะเปลี่ยนตรงนี้ครับ ที เอ็กซ์ อาร์ เอ็กซ์ ก็เหมือนเครื่องทั่วๆไปเลยครับ ห้าห้าศูนย์ อย่างนี้นะครับ เพราะตัวนี้จะเป็นย่าน สองสี่ห้า นะครับ นี่นะครับ ห้าห้าศูนย์ นี่ครับ ความถี่รับและความถี่ส่ง ก็เหมือนกันครับ ตรงนี้เป็น Channel Channel หนึ่งนะครับ Channel หนึ่ง ถ้าเราจะเพิ่มข้างล่างเราก็กดตัวนี้ครับ มันจะเพิ่มด้านล่างแทน ถ้ากดตัวนี้มันก็จะเพิ่มด้านหน้านะครับ ก็จะประมาณนี้ครับง่ายๆเนาะ คร่าวๆประมาณนี้ครับ อันนี้มีหนึ่งถึงหกนะครับ ตัวนี้ เราก็กด ทีนี้เราก็มาไปตรงที่ edit zone นะครับ edit zone แล้วก็มาดูว่าโซนหนึ่ง โซนหนึ่งตรงนี้เรา เรามีกี่ช่อง ตรงนี้มีหกช่องนะครับ ตรงนี้มันไม่ตรงกันเห็นไหมครับ เราก็ต้องมาเพิ่ม ว่าเป็นตัวไหนบ้าง นี่มีหกช่อง เราจะเพิ่มเป็น สี่ ห้า สี่ หก ก็ได้นะครับ ง่ายๆ จะเป็นแบบนี้จะใช้งานง่ายๆนะครับ นี่ครับ หลักๆก็จะคร่าวๆก็จะประมาณนี้ครับ ไม่มีอะไรมากมาย ก็จะใช้หลักๆประมาณนี้ครับ ส่วนอื่นๆก็เหมือนเดิมครับ ไม่สอนขอคอผ่าน ผ่านไปแล้วกันนะครับ เพราะว่า เราก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ เอาเป็นหลักๆประมาณนี้ ส่วนอื่นๆก็ไม่มีอะไรครับ การตั้งค่าอื่นก็ทั่วๆไปครับผม หลักๆแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเปลี่ยนแค่ตรงนี้ แล้วก็มี power high medium low อะไรทั่วๆไปครับ ประมาณนี้ ทีนี้เราก็มาดูวิธีการโปรแกรม โปรแกรมเข้าไปในตัววิทยุนะครับ แล้วก็มาที่ radio นะครับ radio แล้วก็กด โปรแกรมได้เลยนะครับ radio แล้วกดโปรแกรม นี่ครับ กดโปรแกรม ก็จะมีหน้าจอขึ้นมาอีกนิดนึง แล้วก็ตัววิทยุก็จะขึ้น ซี คิว เอส รอนะครับ แล้วก็กดโปรแกรมได้เลยครับ แล้วก็จะมีแถบโหลดเหมือนเดิมนะครับ จะมีแถบโหลดเหมือนเดิม แล้วก็รอสักเล็กน้อยนะครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ หน้าจอวิทยุก็จะขึ้นเหมือนเดิม ซี คิว ซี เอส คิว เหมือนเดิม แล้วก็จะรีเซ็ต รีเซ็ตกลับมาแล้วก็จะเป็นที่หน้าจอตรงช่องเดิมที่เราทำไว้นะครับ ประมาณนี้ครับ ก็จะมีแบบ หน้าจอก็จะมีเป็นตัวเขาเรียกว่าอะไร เป็นช่องใหม่ที่เราทำลงไปนะครับ เห็นไหมครับ สี่ ห้า สี่ หก ซึ่งมันต้องสอดคล้องกันด้วยนะครับ อันนี้ให้ดูหน้าจอเล็กนะครับ พอดีเปิดวิดีโอให้ดูเนาะ นี่ครับ สี่ ห้า สี่ หก แบบนี้นะครับ ก็จะขึ้นประมาณนี้ นะครับ คร่าวๆก็จะประมาณนี้ครับ ส่วน วิธีการอื่นๆก็ขอข้ามไม่ไม่ขอสอนเหมือน ที่เคยพูดไว้นะครับ เพราะว่ามันจะมีปัญหาเรื่องการเขาเรียกว่าอะไร เรื่อง เครื่องพังเครื่องอะไรได้นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจชุดสายโปรแกรม MOF สองสามศูนย์ หรือว่าเป็น เอ็ม ซี เอส สองพัน หรือว่าเป็นรุ่นอื่นๆนะครับ หรือว่าท่านใดจะสนใจโปรแกรมช่องก็ทักเข้ามาได้เหมือนเดิมครับที่ LINE แอด BoboRadioShop เหมือนเดิมนะครับผม ก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ